สวัสดีครับ EP นี้เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เราสร้างปราสาทของเราครับ แต่ว่ากำลังสร้างอยู่ครับ อันนี้ของพี่หวานะคะ อันนี้ส่วนของน้ำโมเดี๋ยวดูว่ามันจะสนุกไหมครับ ดูนะครับ ดูดูดู ดูดูดูครับ นี่ครับมันจะสนุกมาก จะดูนั้น
นะโม นะโมแนะนำหน่อยมันคืออะไรครับ
ปราสาทครับ
อะไรนะครับ
ปราสาท
พูดยาวๆลูก
ปราสาท ปราสาท ปราสาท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 
เราไปดูข้างบนครับ ไปดูข้างบนกัน
ไปตรงนี้นี่ได้โบแน่เลย โบว่าไม่เห็นแม่เห็นราคาบ้านก็อย่างดี ราคาบ้านเป็นเจ้า โอ้จะนี่น้อย นี่ครับผลไม้ครับ โอ้เด็กจุฬามาอยู่นี่ครับเด็กจุฬา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โบว่าไม่เห็นแม่เห็นราคาบ้านก็อย่างดี ราคาบ้านเป็นเจ้า โอ้จะนี่น้อย นี่ครับผลไม้ครับ โอ้เด็กจุฬามาอยู่นี่ครับเด็กจุฬา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไป
เมด้าไปได้นี่ กูขึ้นไปตรวจงานแล้วด้วย โอ้เดี๋ยวก็ว่าเราแม่ความร่วมมือเราดู พี่ว่าอย่าให้กางเกงเลอะเยอะแรงอะลูกมันเป็นโคลนนะเปลงมาล้างน้ำก่อนเร็วเดี๋ยวมันซักไม่ออก มันซักไม่ออกเอามาเช็ดน้ำก่อนมันล้างที่น้ำก่อน
อย่าว่าอย่าว่า
แก้วอะไรอ่ะ เดี๋ยวพาไปชมธรรมชาติบริเวณรอบๆนะครับ นี่เป็นจุดเช็คอินของบ้าน มีผลไม้ให้เราได้ดูด้วย ตอนนี้ทุเรียนตัดหมดแล้วนะครับเหลือแต่ต้นแล้ว นี่ผลไม้ นี่ครับลองกองครับ ลองกองนี่ต้นลองกองนะครับ นี่ก็ลองกองครับ เลอะหมด
นี่ดูสิ อยากเล่นตรงนี้อยู่มานานแล้ว
เอาขึ้นไปครับ
นี่ผมจะสไลด์ให้มัน นี่ยังใส่อยู่ นี่เห็นไหม น่ารัก EP นี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งในใต้คลิปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ